นี่นะคะทุกคนวันนี้แม่โสมีผักชะอมมาค่ะ เพื่อจะเตรียมมาทอดไข่เจียวนะคะ ทุกคนนะคะ วัตถุดิบเราจะต้องเตรียมคือชะอมเลยนะคะ ขาดไม่ได้คือชะอมเลยนะ ไข่เรานี่ต้องเตรียมสัก5 ฟองค่ะ ประชากรเราเยอะ เอาไข่ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่วัตถุดิบของเราไข่วางไว้ก่อน เราเด็ดชะอมพอประมาณนะคะ ทุกคนนะคะเด็ดชะอมพอประมาณนะคะ ทุกคน นี่นะชะอม เราเตรียมชะอมก่อนนะ กะพอที่ปริมาณของเราได้เลยนะคะ ทุกคนนะว่าเราจะเอายาวเอาสั้นแค่ไหนนะคะ ชะอมของเรานะคะ ชะอมของเรานี่สวยมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด็ดเอาแต่ที่อ่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ เด็ดเอาแต่ที่อ่อนๆนะ เพื่อเรา จะไปทำข้าวไข่เจียวนะคะ กับชะอมนะคะ ทุกคนนะคะ เด็ดชะอมก่อนนะ เอาแต่ที่อ่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ เตรียมชะอม เด็ดชะอมเตรียมก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ขาดไม่ได้แล้วคือชะอมของเรานี่แหละค่ะ เพื่อ จะทอดไข่เจียวนะคะ ทุกคนนะคะ กินกับชะอมนี้กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะแกงใส่ หน่อไม้ก็อร่อยนะคะเนี่ยแกงเปิดเรา แกงใส่หน่อไม้หรือคนอีสานเรียกแกงหน่อไม้คนภาคกลางจะเรียกแกงเปิดนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นไหม ขอเตรียมชะอมแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อเราจะไป ใส่ เจียวไข่ใส่ชะอมนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยชะอมเนี่ยของแซ่บนะคะ ทุกคนนะคะ ของแซ่บนะคะทุกคนนะคะ เราเตรียมชะอมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เสร็จชะอมแล้ว เราก็จะมาเตาะไข่ก่อน เตาะไข่ก่อนสัก5 ฟองนะคะ ทุกคนนะคะ1เตรียมไข่ 2 3เปลือกมันลงไป 4 5ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม เราก็ใส่ ห่อปรุงรสนะคะ รสดีคือรสดีของเรานี่เอง เพื่อจะได้นัวแซ่บๆ แล้วก็ต้อไข่นะคะทุกคนนะคะ เพื่อจะไปทอดนะคะ ไม่ได้ผสมกันนะคะทุกคนนะคะ ไม่ได้ผสมกับชะอมนะ เดี๋ยวค่อยเอาชะอมใส่หม้อแล้วค่อยเทลงใส่หม้อนะคะ เราต้อไข่เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเราขึ้นเวทีจะไปทอดกันนะคะ มาเราก็มาเตรียมกระทะใส่หม้อแล้วนะคะทุกคนนะ เราก็ใส่อันนี้ลงไปก่อนหม้อเดือดแล้วใส่ชะอมเลย ใส่ชะอมก่อนนะคะทุกคนนะ แล้วก็ตามด้วย นี่ แล้วก็ตามด้วยไข่ของเรา โรยลงไปนะคะทุกคนนะ เพราะว่าชะอมเราจะได้ทั่วๆนะคะ ว้าวสวยงาม เห็นไหม สวยงามตลาดแตกนะคะทุกคนนะคะ ไข่เจียว ทอดกับชะอมนะคะทุกคนนะคะ